EP 2310 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 29/2564 พนักงานอัยการ จังหวัดสุพรรณบุรี โจทก์ นายพอพาน จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ฟ้อง ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 32 33 80 91 92 288 371 พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. 2490 มาตรา 7 8 ทวิ 72 72 ทวิ ริบของกลาง และเพิ่มโทษจำเลย ตามกฎหมาย จำเลยให้การปฏิเสธแต่รับว่า เป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่โจทก์ขอให้เพิ่มโทษ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 ประกอบมาตรา 80 371 พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. 2490 มาตรา 7 8 ทวิวรรค 1 72 วรรค 3 72 ทวิวรรค 2 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐาน พยายามฆ่าผู้อื่นจำคุก 10 ปี ฐานมีอาวุธปืน ที่เป็นของผู้อื่นซึ่ง ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาต จำคุก 6 เดือน และฐานพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุ สมควร และโดย ไม่ได้รับใบอนุญาต เป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 6 เดือน เพิ่มโทษ กระทงละ1 ใน 3ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 92 ฐาน พยายามฆ่าผู้อื่นเป็น จำคุก 13 ปี 4 เดือน ฐานมีอาวุธปืนที่เป็นของผู้อื่นซึ่ง ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาต เป็น จำคุก 8 เดือน ฐาน พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร และโดย ไม่ได้รับใบอนุญาตเป็นจำคุก 8 เดือน รวมจำคุก 13 ปี 20 เดือนริบของกลาง ข้อหาอื่นนอกจากนี้ ให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษายืน จำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อ ในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาข้อกฎหมาย ที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยเสียก่อนว่า โจทก์มีอำนาจฟ้องคดีนี้หรือไม่เห็นว่า แม้คดีนี้โจทก์ มิได้อ้างส่งรายงานประจำวันรับแจ้งเหตุ ซึ่งพนักงานสอบสวนจัดทำขึ้น เนื่องจากนายพิษณุผู้เสียหายโทรศัพท์แจ้งความต่อ พนักงานสอบสวนว่า จำเลยเป็นคนร้าย ที่ใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายดังที่จำเลยฎีกาก็ตาม แต่การ มิได้อ้างส่งเอกสาร ที่ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการทำบันทึก จากการร้องทุกข์ด้วยปาก ของผู้เสียหาย ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 123 วรรค 3 บังคับไว้ ก็ไม่ได้หมายความว่า จะไม่มีเอกสารนั้นเสมอไป อีกทั้ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 121 วรรค 2 บัญญัติเพียงว่า เฉพาะคดีความผิดต่อ ส่วนตัวเท่านั้นที่พนักงานสอบสวน จะดำเนินการสอบสวนได้จะต้องมีคำร้องทุกข์เสียก่อน เมื่อคดีความผิดที่โจทก์ฟ้องเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ทุกฐานความผิด พนักงานสอบสวน ย่อมมีอำนาจสอบสวนโดยลำพังตนเองหากพบว่า มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นโดยเฉพาะคดีนี้ ผู้เสียหายโทรศัพท์แจ้งเหตุต่อพนักงานสอบสวนเท่ากับว่า ได้มีการกล่าวโทษ ซึ่ง ทำให้พนักงานสอบสวนทราบว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นแล้ว พนักงานสอบสวน จึงมีอำนาจเริ่มต้นการสอบสวนได้ในทันที ด้วยการออกไป ตรวจ สถานที่เกิดเหตุและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 130 บัญญัติไว้ ซึ่งตาม คำเบิกความของพันตำรวจโทวิชัย พนักงานสอบสวนยืนยันว่า ได้ออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุและรวบรวมพยานหลักฐาน ถือได้ว่าคดีนี้ มีการสอบสวนในความผิดตามฟ้องแล้วโดยชอบแล้ว พนักงานอัยการจึงมีอำนาจฟ้องจำเลยต่อศาล ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 120 ฎีกาของจำเลย ฟังไม่ขึ้น ปัญหาต้องวินิจฉัยต่อไปตามฎีกาของจำเลยว่า พยานหลักฐานโจทก์ ยังมีข้อสงสัยว่า จำเลยเป็นคนร้าย ที่ใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหายหรือไม่ และคนร้ายมีเจตนาฆ่าผู้เสียหายหรือไม่นั้นเห็นว่า ฎีกาของจำเลย ใช้วิธีคัดลอกอุทธรณ์ ตั้งแต่หน้า 14 จนถึงหน้าสุดท้าย ชนิดคำต่อคำ มาใส่ไว้ในฎีกาตั้งแต่ หน้า 18 จนถึงหน้าสุดท้าย โดยมีเนื้อหาซึ่งจำเลยใช้วิธีสรุปจากอุทธรณ์ ดังกล่าวเพิ่มเติมขึ้นอีกเล็กน้อย และแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งศาล ที่ชื่อศาล ที่โต้แย้งจากเดิม ซึ่งเป็นศาลชั้นต้นเป็น ศาลอุทธรณ์ภาค 7 และศาล ที่ขอให้วินิจฉัยจาก ศาลอุทธรณ์ภาค 7 เป็นศาลฎีกา เพื่อให้ตรงตามความเป็นจริงเท่านั้น ฎีกาของจำเลยจึงยังคง เป็นการโต้แย้งคำพิพากษา ศาลชั้นต้นอยู่เช่นเดิม ซึ่งศาลอุทธรณ์ภาค 7 ก็ได้วินิจฉัยในปัญหาเดียวกันนี้ โดยละเอียด และมีเหตุผลแห่งคำวินิจฉัยที่ เพิ่มเติม มากขึ้นจากที่ศาลชั้นต้นวินิจฉัยแล้วกล่าวคือ เรื่องที่ผู้เสียหายสังเกตเห็นจำเลยก่อนเกิดเหตุ ที่ร้านค้าซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่า เปิดไฟสว่างไว้ ซึ่งสอดคล้องกับภาพถ่าย ตามเอกสารท้ายอุทธรณ์ของจำเลย วงเล็บ เอกสาร ลำดับที่ 62/6 หรือเรื่องที่ผู้เสียหายมีความสนิทสนมกับนายกิตติศักดิ์ บิดาของจำเลย ซึ่งในคืนเกิดเหตุผู้เสียหายเป็นคนขับรถมาส่งนายกิติศักดิ์ถึงที่บ้าน ย่อมไม่มีเหตุผลที่ต้อง สร้างเรื่อง ขึ้นมากลั่นแกล้งปักปำจำเลยโดยไม่มีมูลความจริง และเรื่องวิถีกระสุนปืนที่ถูกรถยนต์ผู้เสียหาย มีความสอดคล้องกับที่ผู้เสียหายเบิกความ หรือแม้แต่เรื่องที่ผู้เสียหายโทรศัพท์แจ้งเหตุให้ นายเกียรติศักดิ์ทราบว่าจำเลย ใช้อาวุธปืนยิงผู้เสียหาย แต่นายเกียรติศักดิ์ไม่สามารถติดต่อจำเลยได้ หลังเกิดเหตุเป็นต้น ซึ่งล้วน แล้วแต่เป็นข้อสนับสนุนพยานหลักฐานโจทก์ที่ ศาลอุทธรณ์ภาค 7นำมาวินิจฉัยว่ามีน้ำหนักเชื่อได้ว่าจำเลยเป็นคนร้าย แต่ฎีกาของจำเลย มิได้โต้แย้งข้อวินิจฉัยของ ศาลอุทธรณ์ภาค 7เรื่องดังกล่าวว่าไม่ถูกต้องหรือคลาดเคลื่อนอย่างไร ควรวินิจฉัยอย่างไรและด้วยเหตุผลใด หรือมีอุทธรณ์ข้อใด ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7ยังมิได้วินิจฉัย ฎีกาของจำเลย ซึ่ง มิได้ยกเหตุผลขึ้นคัดค้าน คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7เช่นนี้ จึง ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 193 วรรค 2 ประกอบมาตรา 216 วรรค 1 และมาตรา 225 ที่กำหนดหลักเกณฑ์ว่าฎีกา ต้องมีข้อคัดค้านคำวินิจฉัย ของศาลอุทธรณ์ และระบุข้อเท็จจริงโดยย่อหรือข้อกฎหมาย ที่ยกขึ้นอ้างอิงเป็นลำดับ ศาลฎีกาจึงไม่รับวินิจฉัยให้ ส่วนฎีกาของจำเลย ที่เพิ่มเติมขึ้น จากนี้อีกเล็กน้อย เป็นรายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งไม่อาจเปลี่ยนแปลง ผลแห่งคดี ดังที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7วินิจฉัยไว้โดยละเอียดและชอบด้วยเหตุผลแล้วได้ จึง ไม่จำต้องวินิจฉัยอีกเช่นกัน พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 80 ผู้ใดลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอด หรือกระทำไปตลอดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล ผู้นั้นพยายามกระทำความผิด มาตรา 80 วรรค 2 ผู้ใดพยายามกระทำความผิดผู้นั้นต้องระวางโทษ2 ใน 3 ส่วนของโทษ ที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 ผู้ใดฆ่าผู้อื่น ต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 371 ผู้ใดพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร หรือพาไปในชุมนุมชน ที่ได้จัดให้มีขึ้นเพื่อนมัสการ การลื่นเลงหรือการอื่นใด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท และให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบอาวุธนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 120 ห้าม มิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีใดต่อศาลโดยมิได้ มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 121 พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนคดีอาญาทั้งปวง มาตรา 121 วรรคสอง แต่ถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว ห้ามมิให้ทำการสอบสวนเว้นแต่ จะมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 130 ให้เริ่มการสอบสวนโดยมิชักช้า จะทำการ ในที่ใดเวลาใด แล้วแต่จะเห็นสมควร โดยผู้ต้องหาไม่จำต้องอยู่ด้วย